สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูที่เขาขายดอกเบญจมาศกันนะคะ หรือฝรั่งเขาเรียกว่าดอกมัม ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เป็นเบญจมาศมัม หลากหลายสีเลยค่ะ